เรื่องนี้ใครก็ตามที่มีเปอร์เซ็นต์ความเครียดถึง 100 หัวคนนั้นจะระเบิด ก็คือแต่ละคนจะมีเปอร์เซ็นต์ความเครียดแบบนี้ที่คอนะครับ ถ้าค่าความเครียดของใครถึง 100% หัวของคนคนนั้นก็จะระเบิด ถ้าอยากให้ค่าความเครียดนี้ลดลง ต้องมีความสุขครับ อย่างเช่นผู้ชายคนนี้ กินข้าวอย่างอร็ดอร่อย มีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่แกก็โชคดีครับ ไปเจอเงินก้อนหนึ่งในกระเป๋า ในนั้นมีเงินเยอะมาก และไม่รู้ว่าเป็นของใคร พี่แกก็เลยใช้เงินนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายครับ มีความสุขมาก จนเปอร์เซ็นต์ความเครียดของแกเป็นศูนย์ แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงตำรวจนะครับ พี่แกก็จะแพนิคนะครับ เพราะกลัวว่าตำรวจจะมาจับที่เขาเอาเงินนั้นไป ค่าความเครียดของนางก็เลยพุ่งขึ้นเลยครับ แล้วทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พี่แกก็อยู่ไม่เป็นสุขครับ เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยเงินนั้นไป เพราะมีเรื่องให้คิดเยอะมาก ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ความเครียดของพี่แกตอนนี้ขึ้นมาถึง 80% แล้ว พี่แกก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับ บอกหมอว่าทำยังไงก็ได้ให้เปอร์เซ็นต์ความเครียดของพี่แกลดลง หมอบอกว่าทำอะไรไม่ได้ พี่แกก็ยิ่งแพนิคกว่าเดิมครับ เปอร์เซ็นต์ความเครียดของพี่แกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้มาถึง 90% แล้ว ผู้คนรอบข้างก็ต่างกันกลัวครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะระเบิด พี่แกก็ยิ่งกังวลแล้วก็แพนิคขึ้นไปใหญ่เลยครับ จนสุดท้ายแล้ว หัวพี่แกก็ระเบิดครับ